ตอนตะวันบ่ายคล้อยลงมา
เยี่ยม
ว้า
สวย
ว
นายสั่งให้ลงมือฆ่า เด็กตา
คำว่าฆ่านี่เขาต้องลดเสียงลงมากึ่งหนึ่ง
ดำดำ ศรัทธาสลาย
สองขบเบ็ด
สามขบเบ็ดค่ะ
ความเป็นตายเรียงเป็นฉาก
ที่เป็นการทักษะการใช้เสียงขั้นสูงนะคะ
จากเริ่ม
ครับ
ถ้าไม่ได้เป็นนักพากย์นี่จะร้องแบบนี้ไม่ได้
ที่นี้ยิ่งนาน มีแต่เพียงยังตกข้ามให้คว้าเอาเงิน
ครับ ครับ ครับ
ว่าความจนที่ฉันนี้ได้
ครับ
คน
ปากกัด
มีหน้าที่งมน้ำแข็งก็งมต่อไป
เรื่อยมาตีมันฟันแทงแบ่งค่า
ครับ ใช่ผมทำไมล่ะครับ
ครับก็ไปเปลี่ยนกางเกงสิคะ
ตายหาแล้วพรุ่งนี้กูต้องส่งงานนี่หว่า
ให้แน่นๆหน่อย
ไม่เคยเลี้ยวใจ
นั่นแหละถูกแล้วนะ
แรงมาเราก็แรงไป
นิ้วกลางอ่ะเข้าไป อย่างนั้นถูกไหมถูกไหม
กัดแก่งแย่ง
ดีมากเลย
ก้อนเงิน จนพบกับนา
อ่า
ย
นั่นแหละ
มากลายความมี
ขาติดก็ได้ลง
เงิน ยิ่งใหญ่
นี่ เดี๋ยวนั่งรถเข้าไปนะ
เฮ้ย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 
เขาเสวก
ฝากตัวรับใช้นายเป่าหัวลูกหลานทางได้ ส่งไปสู่ความตา
ตาย
ยชื่อเสียงของฉันเลื่องลือ
โอ้
ศพแรกผ่านไป
เออ
ศพสองศพสามค่อยๆผ่านไป
จะได้ใจดีก็อูคูเลเล่
เออ
คิดภาพภูมิใจ ก่อนเดินมาถึงวันนี้
เอาจบแล้วเลย